ตั้งใจกินสวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ตั้งใจกินพาพี่น้องมากินพะโล้สามชั้นกับพะโล้ไข่เนาะจ้ะมีผักเครื่องเคียงมาหลายคือเก่าจ้ะมื้อนี้ตั้งใจกินขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับตั้งใจกินมาค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวนำกันค่ะ มีมื้อนี้มีข้าวสวยอยู่ด้านล่างเด้อจ้ะ มาค่ะพี่น้องค่ะหิวหิวข้าว หมูก่อนนะจ๊ะ ใส่กับข้าว ยังบ่ราดน้ำจิ้มนะจ๊ะขอกินแบบนี้ก่อน อืม แซ่บ ไข่พะโล้ค่ะ ตักใส่กับน้ำจิ้ม อืม กระเทียมจ้ะ คำใหญ่ๆค่ะพี่น้องคะ อืม แซ่บ แซ่บ คะน้าลวกกรอบๆจ้ะ หัวหอมตัดเลี่ยนจ้ะ เอาข้าวใส่แบบนี้ค่ะพี่น้องคะ พะโล้สามชั้นของเรา ราดด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะ โปะด้วยกระเทียม เตรียมพริกค่ะ อืม หนึ่งลูกเลยค่ะ ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆ แซ่บครับ แบบนี้ค่ะมา แซ่บสุดๆเลยจ้ะ เฮ็ดสามชั้นมาแบบพอดีคำเลยจ้ะ แซ่บค่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เหลือน้อยหนึ่งนะจ๊ะมื้อนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยอีหลีค่ะที่กินบ่เบิด ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่รับชมมาจนจบคลิป แต่คลิปนี้กินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยกินบ่ม่ามกินเสียงดังก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับตั้งใจกินนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ